สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินหมี่นำแม่หมอนเด้อ สดหมี่ฮ้อนๆยามมื้อเช้า มามาแซ่บๆนำกัน ลวกหมี่ใส่ผักบุ้ง มาพี่น้อง มากินหมี่นำกันบัดนี้ โอ้ยฮ้อน ฮ้อนแต่เช้าอีหลีเด้อ โพด <laughs> ฮ้อนฮ้อน อิหยังอะนะ ไปเบิ่งดูฮะ ฮะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ กินหมี่สดฮ้อนๆนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ
เบิ่ง เบิ่งเป็นอะไรแต่ว่า
กินง่ายๆแม่หมอนก็กินจังซี่แหละ อยากกินหยังก็กินเนาะตามใจปากคือว่านั่นแหละ
บ้านซ้ายเผาโต
บ่อยากเข้าก็อยากแนวนี้ก็กินแนวนี้เนาะ
มาเดี๋ยวนี้
มื้อนี้วันอาทิตย์ ก็
วันที่สูงเยอะอาทิตย์หนึ่ง
ไป ตามนาทีแม่หมอนนั่นแหละวันอาทิตย์ไปไสเนาะพี่น้องอาจจะเข้าใจว่าวันอาทิตย์ไปไส อาจจะเข้าใจเนาะ วันนี้ใส่สีเหลืองกับลาม สีทอง เสื้อตัวนี้บ่ได้ใส่จักเทื่อ ซื้อหลายปีแล้วเสื้อตัวนี้ก็ได้บ่ค่อยได้นุ่ง ซื้อหอยไว้ในตู้ ก็เลยคิดว่าปะป้าไว้เฮ็ดหยังเนาะเอามาให้ตู้ นุ่งบ่ได้ดอกว่ะ ซื้อมาคนก็ต้องนุ่งเนาะ อย่าไปพับไปเด้อ คือเพิ่นเว้า อันนุ่งแล้วนี่บ่แม่นว่าเฮาสินุ่งอยู่เรือนอยู่ซานหมดมื้อบ่แม่นเฮานุ่งออกข้างนอก ที่เฮาใส่แบบนี้นะ สิบอกให้เข้าใจคนที่ว่าเม่นมามักเม่นเว้าใส่แม่หมอนน่ะนะ อืม รู้จัก อยู่เรือนเฮานุ่งแบบใดก็นุ่ง อืม หน้าร้อนนี่แม่หมอนยังใส่กางเกงขาสั้นบ่ได้อยู่ในเรือนน่ะบ่ได้ไปไสนะ
ทีนี้ยังบ่มาอยู่
ใส่เสื้อมากะแลง อันนี้คือแม่หมอนสิไปข้างนอก สิไปธุระไปข้างนอก ไปหลายมวลชนเห็นหลายมวลชน อืมก็ต้องแต่งตัวดีแน่เนาะพี่น้องเนาะลูกหลาน
ปลายังทอดปลาคือบ่เห็นหั่นโตมันเลยปลา
อันนี้
ฮะ หั่นอยู่ว่ากระโตมันกะบ้าง
เอาแล้วมึงเอาปลาใส่บ่งมันบอกกูบ่หั่น
บ้างบ้างบ่กะอันนั้น เล็ดโคโล นี่เด้ เออเดี๋ยวมันบ่เห็นเนาะ
เอาต้องพอพูดมักเบ้าเรื่องกับการแต่งตัวบุคลิกการแต่งตัวมันก็บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ อืมถึงกับผู้อยากแต่งถึงกับผู้บ่อยากแต่ง คือแม่หมอนนี่เฒ่าเท่าได้ปีก็สิแต่งแล้วคันยางได้ไปเป็นน่ะ เนาะร้อยปีก็สิแต่งได้แม่หมอนน่ะ คันยางได้ไปเป็นคือแบบสี่นะไปตลอดคือแบบสี่นะ เพราะว่า มักสวยมักงาม ก็สั่นซะ อืม บ่มักมายุ่งมายะ คันบ่นุ่งเนี่ยตายไปลูกหลานเขาก็บ่นุ่งดอกสุดแบบแม่หมอนนี่ เขาบ่มักน้ำเฮาดอกเขาก็เล่นน้ำยุคสมัยเสื้อผ้าหน้าแพรมันออกมาใหม่เรื่อยๆเขาบ่นุ่งดอกรุ่นโบราณแบบนี้นะ คันเขาอยากเอาไว้เบิ่งก็แค่เขาไปบังให้แค่นั้นแหละไปบังกับมาหอยไปได้ตู้โอ้เสือแม่กูเนาะเอาไว้แย่งแค่นั้นแหละ ถ้าเขาบอกแย่งก็เออเอาไปพังทิมไปจูดทิม ของอีแม่บ่ต้องเก็บไว้หมดเท่านั้นเรื่องลูก เนาะ อันนี้ว่าคือฟังเนาะ
ไปไปพังถิ่นเบาะให้คนยังมีประโยชน์กว่า อืมเอาวะ
เอาพื้นมาอันนั้นแหละแม่จังว่าว่า ซื้อมาก็ต้องนุ่งคือไปมอนซื้อสินอันมันยิบอยู่ได้น่ะเพราะว่าคนซื้อสินใหม่ๆมา บ่ได้ไปยิบเอามาพับเมีย ยังสิสินที่บ่ได้ยิบนะคันสิซื้อมาพับอันนี้นี่หีบแต่สิสิซื้อให้ยังล่ะ คือแม่มอนเนี่ยซื้อสินไปยิบเลยคือมือนั่นน่ะแสนสามสิบพันแม่มอนซื้อยิบอยู่ได้นี่ จักก็แล้วเราไปจักแล้วก็สิเอามานุ่งอีก ซื้อมาก็ยิบแล้วก็นุ่ง ซื้อมาผัดบนยิบไปพับเนี่ยอยู่ตู้ สุดท้ายมาตายปะสินใหม่เลยบรินุ่งสับ มีได้บางคนก็มีได้แบบนั้น เนาะพี่น้องเนาะลูกหลาน เป็นอันว่าเอาที่ว่า สบายใจของไผมันซะแนวคิดบ่คือกันเนาะอืม ข่อยผันมักแนวหนึ่งเจ้าผันมักแนวหนึ่งว่าซั่นซะ แต่ผัวก็ยังเอาบ่คือกัน เจ้ามักคนสูงข่อยมักคนเตี้ยนั่นนะ คือไปมอนเอาผัวคนเตี้ย ลูกก็ได้แล้วพอ
คนบ่มีหัวนมบ่บ่
บ่มีเลยได้หมดเลย มันอันละโลเพิ่นล่ะ
หน้าหน้ามันดูดอยู่
หน้าหน้านะเฮ้ยแม่เขาดูแล้วมันหัวใหญ่เลยเด้ เหมือนมันตัด เปลี่ยนใหม่ หัวใหญ่ที่บอกกินได้หมอนั่นน่ะ เมื่อคืนนี้ยังบอกกินเลย
โอ้ยต่างห่อนเลยบางเหือย่อยเหือยาโทษ
เด็กหน่อยใส่ใส่เบิดบ่อยากใส่ไปซื้อน้ำก้อนมาแกล้ง
เราได้สด
รักมันไปแต่เฮิงเฮิงแหละบางทีก็ได้เออนี่แหละทางไส้มันน่ะ
เด้ ลุงเอ้ยไปเอาน้ำแข็งเลยลุง
ย่านบ่มีหมองย่านบ่มีหมองหนึ่งแล้วไปหมองหนึ่ง
ออกมาดิลูก
เอาน้องไปน้ำเรื่องของเรื่องนั่น
หั่นนะ
เอาเพกไปนำ
อืม
ลุงเอ้ยออกมาซื้อน้ำแข็งไว้ไว้ ออกมาเดี๋ยวนี้
มาแล้วไปบางห้านมันก็บ่มีบ่มีก็
มันไปรีให้มันจะหมุนมันในตู้นะมุน
ไปหาซื้อให้ได้อย่างเงี้ย
มึงไปให้ให้นะ กูอยู่มันเป็นอะไรอีกนะก็ได้ แต่ละคนเนาะ
ให้บ่ได้มันก็บ่ได้เลยแหละบ่ให้ให้เลยจ้ะ ลูกเต้านี่ก็ได้โอ้ยเหนื่อยเด้ มีป้าเขาจะบ่ลูกยากตาอะไร เบาหน่อยหนึ่งก็เครียดเบาหน่อยหนึ่งก็เครียด มีแต่คนเครียด ว่าบ่ได้เลยลูกหลานก็ได้
ว่าจะกินน้ำได้มีนะ
อยากกินกับมันนะไหมมันนั่งสดน้ำเราบักละลายหนึ่งเนี่ย มาได้ไหม เต็ม
กินในดอกไผ่นะ
เต็มถ้วยบักไงหนึ่งเนี่ย เอาไม่ถูมาเอาบวงมาสดน้ำแม่นี่มามา
ไปลงแบบนี้แห้งแล้ว
เอาไม่ถูมาเอาบวงมามานั่งเอาตังมานั่ง
ตักแล้วก็ผ่า
ไปซื้อน้ำแข็งมาก่อนสองถุง
กินยังลูก หืม
กินหมี่น้ำเจ้า
โอ้ยจะขึ้นสูงสบายนี่ ตาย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  ต้องเบิ่งไม่ไม่เป่าก็หาย แม่เป่า
ลูกชิ้นอยากลูกชิ้นมันคิดว่ามีลูกชิ้น
โอ้ยโอ้ยลูกข่อย
ป้าเสร็จยาวแต่ข้าข้อด้วยแม่
บ่บ่ค่ะเอา เอามา มาเอา
กินบ่เป็น แนวนั้นนั่นเอาใส่ปากลูก
โอ้ยจะได้ไม่ถูกขีบเองนี่ เอา อ้าปากอ่ะ
อ้ำได้ไหมลูกอ้ำอ้ำ
อ้ำ
อ้ำเร็วอ้ำ
โอ้ยไปแต่ยันตกนี่เถอะเนาะ
อ้ำ
อ้ำลูกอ้ำ
อ้ำได้ไหม
อ้ำ
ปลาปลานี่ได้มาจะใส่
บ่อ้ำแล้วก็ลงมา เอาเข้าปากเจ้าซะ อืมแล้ว
แกงใส่อันนั้น สายบัวน่ะแซ่บจะได้นี่ปลานี่ค่ะ
อ้าวซื้อห้ากิโล
เออโตงามงาม
ปลาน้ำเทินกินกับแซ่บแซ่บ
โลเท่าใดน่ะ
แล้วจังหวะสิซื้อให้กับเขา
โลสามสิบ
ก็เขาเต็มตู้นี่ยังสิพากันไปตลาดแต่เช้าเช้า
ไปเห็ดยังบริมียังตลาดก็ได้
ทอดอันนี้แล้วสิพัดผักบุ้งต่อ
เอา
อ้วนและปลานี่อ้วนพอ
อ้วนอันนี้
อ้วนตุ้ยปลาน่ะ เอา
อ้วนแนวนี้ไว้ละกัน จะทอดก็ทอดอยากแกงก็แกง
แกงใส่ปะ สายบัวไปเอาสายบัวในอีหลามาแกงใส่
แกงส้มได้มน
อืม
ทอดแล้วก็จังมาแกงค่ะ
กิน เบิ่งให้แม่นะอ้น
โอเคแล้วโอเคแล้ว
กินลูกกิน อ่ะคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
ล่าแหละร้านกวนแล้ว
อืม ร้านกะกวน <laughs>
ใช้อัน